สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลย แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 1 แบบฝึกหัด 1.9 นะคะ ข้อที่ 1 ค่าประมาณ 1,494,861 ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น เราให้ดูหลักถัดไปที่อยู่ติดกันทางขวามือ เต็มหมื่น หลักหมื่นคือ 9 ฉะนั้นถัดไปทางขวาก็ที่อยู่ติดกันก็คือหลักพันใช่ไหมลูก จำง่ายๆ หาค่าประมาณหลักอะไร ให้ดูให้สังเกตที่หลักถัดไปทางขวาที่อยู่ติดกันนะคะ ถ้าเต็มหมื่นก็ดูหลักพัน เต็มแสนให้ดูหลักหมื่น เต็มล้านให้ดูหลักแสนนะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นข้อนี้ให้ดูที่หลักพัน หลักพันเป็นเลข 4 จำได้ไหม 0 1 2 3 4 ให้หนูปัดลง ปัดหลักนั้นลงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเลข 5 6 7 8 9 ให้หนูปัดหลักที่เราจะประมาณนั้นขึ้นอีก 1 เอาละ ข้อนี้ปัดลงนะคะ ปัดหลักที่เราสังเกตลง ฉะนั้นก็เป็น 0 0 กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 ใช่ไหม ก็กลายเป็น 1 4 9 แล้วก็ 0 อีก 4 ตัวค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นก็คือ 1,490,000 นะคะ ต่อไปค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เต็มแสนให้ดูหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลข 9 เลข 9 ก็ต้องปัดหลักแสนขึ้นอีก 1 จาก 4 เป็น 5 ข้างหลังเติม 0 หมดเลยนะคะ ก็ได้ 1,500,000 ใช่ไหมลูก 1,500,000 นะคะ ต่อไป ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านให้ดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลข 4 ปัดลงหมดเลย ก็ตอบ 1 ล้านนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 2,375,100 2,375,100 ถ้าเต็มหมื่นให้ดูหลักพัน หลักพันเป็นเลข 5 ให้ปัดขึ้น ปัดหลักแสนขึ้นนะคะอ๊อฟ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นจำนวนเต็มหมื่นเนาะ ให้ปัดหลักหมื่นขึ้นลูก ขอโทษที ให้ปัดหลักหมื่นขึ้น ก็กลายเป็น 8 ใช่ไหม ก็กลายเป็น 2 3 8 0 0 0 0 ข้างหลังปัดเป็น 0 หมดเลยนะคะ ต่อไป จำนวนเต็มแสนให้ดูหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลข 7 เลข 7 ปัดขึ้น ปัดหลักแสนขึ้นจาก 3 เป็น 4 นะคะ ก็กลายเป็น 2,400,000 เต็มล้าน เต็มล้านให้ดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลข 3 ปัดลงหมดเลยนะคะ ก็ตอบ 2 ล้าน ต่อไปข้อที่ 3นะคะจำนวนเต็มหมื่นให้ดูหลักพัน หลักพันเป็นเลข6เลข6ให้ปัดยังไงลูก ปัดขึ้นนะคะ ก็กลายเป็น6 9 6 0 0 0 0ไปเต็มแสนเต็มแสนให้ดูหลักหมื่นหลักหมื่นเป็น5ให้ปัดขึ้นปัดขึ้นพอดีเป็นเลข9ทดไป1ก็เป็น7ล้านใช่ไหม9บวกอีก1เป็น10 10มันไม่ได้ก็ทดมา1ก็เป็น6ล้านบวกอีก1ก็เป็น7ล้านนะคะข้อนี้ตอบ7ล้านนะ ต่อไปข้อที่3ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะนี่ ดูหลักแสนหลักแสนเป็นเลข9ก็ ปัดขึ้นปัดหลักล้านขึ้นเป็น7ล้านเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะข้อที่4 39,721,179 ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นให้ดูหลักพัน หลักพันเป็น1ปัดลงหมดเลยนะคะก็เป็น3 9 7 2 หมื่น ต่อไป ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนให้ดูหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นเลข2ปัดลงก็จะกลายเป็น39 7,000,000เนาะ สุดท้ายนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านให้ดูหลักแสนหลักแสนเป็นเลข7ปัดขึ้นถ้าปัดขึ้น9ก็เป็น10ก็ทดมาข้างหน้าอีกจาก3ก็เป็น4ข้อนี้ก็เลยตอบ40ล้านนะคะ ข้อ2นะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน3จำนวนตามข้อกำหนดข้อที่1มีค่าประมาณ 70,000 ค่าประมาณ 70,000 เราก็ ให้ฟิกไปที่การจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นเนาะถ้าจะปัดขึ้นก็คือ6ก่อนเลย6จะปัดขึ้นเป็น7ยังไง6หลักพันก็ต้องเป็น5ใช่ไหมคะ 65,000 ไปจนถึง 69,999 ใกล้ 70,000 ถ้าจะปัดลงก็ฟิกที่เลข7 70,000 71,000ใช่ไหมไปจนถึง7อะไรลูกที่จะปัดลงหลักพันก็ต้องเป็นเลข4ใช่ไหมคะ 74,999 นะ ให้เลือกมาตอบค่ะเนี่ยเลือกพวกนี้มาตอบลงไปในนี้นะคะ ลงไปใน3ช่องนี้เขาให้ตอบแค่3จำนวนอ่ะห้ามตอบเหมือนคุณครูละกันหรือตอบเหมือนคุณครูเลยก็ได้อ่ะคุณครูก็ตอบ 65,000 66,000 เอา 70,000 บ้าง 73,000 นะคะ มันอยู่ระหว่างในนี้ไงลูกเนี่ย อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะเอาตรงไหนก็ได้มาตอบนะต่อไปข้อที่2ค่าประมาณ 400,000 400,000เรามาดูถ้าปัดขึ้นก็ต้องเป็นเลข3ใช่ไหม3 3 5ใช่ไหมคะ 350,000 เนาะ ไปจนถึง 399,999 นะคะอันนี้เขาเรียกว่าปัดขึ้นปัดขึ้นแล้วมันใกล้กับ 400,000 ต่อไปถ้าปัดลงก็ต้องเป็นเลข4นี่แหละ 401,000 นะ 401,000 ไปจนถึง 400,000 0ไปจนถึงอะไรลูก4เนาะ 449,999 นะคะ พวกนี้ คือค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม แสนของ 400,000 นะคะเลือกมาตอบ3ตัวเช่นกันนะคะ เอาตัวไหนก็ได้เนาะเติมใน3ช่องนี้ คุณครูเติมให้ดูก็ได้นะคะ 350,000 401,000 เลยก็ได้ช่องนี้ช่องนี้ก็เอา 449,999 เลยก็ได้นะคะ คำตอบนี้ได้เยอะมากนะ ต่อไปข้อที่3ค่ะค่าประมาณ3ล้านค่าประมาณ3ล้านก็ยึดตรงที่ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านละกันนะคะ เอาสีเขียว อ้าวถ้าปัดขึ้นข้างหน้าก็ต้องเป็นเลข2ใช่ไหม2,500,000ค่ะ 2,500,000 นะคะ ไปจนถึง 2,999,999 นี่ประมาณใกล้เคียง3ล้านต่อไปถ้าปัดลงมันก็ต้องเป็นเลข3นี่แหละ 3,100,000 ไปจนถึง 3,499,999 นะคะ เขาให้เลือกเติมลงในช่องครูเติม2ตัวนี้ก่อนเลยข้างบนเลือกมา1ตัว เลือกตัวไหนก็ได้ครูเลือกตัวที่มันอยู่ระหว่างนี้ 25,000 ไปจนถึง 29,900 ครูเลือก 28,000 เฮ้ย 20,000 นะ2ล้านนะคะ 2,800,000 ได้แล้วค่ะ เนี่ยเลือกมาตอบได้หมดเลยนะคะ ตัวเลขตั้งแต่ตรงเนี้ยนะคะที่คุณครูไฮไลท์ไว้นะคะ เลือกมาตอบได้หมดเลย ต่อไปข้อที่ 4 มีค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น ค่าประมาณจำนวนเต็มแสน และค่าประมาณจำนวนเต็มล้านเป็น2ล้านทำยังไงนะคะ เป็น2ล้านอ้าว จำนวนตั้งแต่เท่าไหร่บ้าง มันก็ต้อง หน่วย10ร้อยพันหมื่นเดี๋ยวกันนะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเขาเอาตั้งแต่เต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านใช่ไหมคะเป็นเท่าไหร่นะ2ล้าน ถ้าจะปัดขึ้นหลักล้านต้องเป็นเลข1หลักแสนกับหลัก หมื่นต้องเป็นเลข9ถูกไหมมันถึงจะปัดขึ้นเป็น2ล้านนะคะ แล้วหลักพันนี่แหละตัวสำคัญเพราะอะไรมันจะเป็นปัดขึ้นปัดลงถ้าจะปัดขึ้นก็ต้องเริ่มตั้งแต่เลข5ใช่ไหมลูก5 0 0 0ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1,995,000 ไปจนถึง 1,999,999 นะคะครบไหมเนี่ยครบพอดีเลยประมาณแล้วก็จะได้2ล้านพอดีนะคะ ตัวที่เราจะฟิกคือ3ตัวนี้ และตัวนี้คือตัวแปรเป็นหลักพันเนี่ยนะปัดยังไงก็ทดทดทดใช่ไหม ต่อไปถ้าจะปัดลงก็เริ่มตั้งแต่2ล้าน2ล้านอะไรลูก2ล้านเอ็ดใช่ไหมคะลองปัดดูนะเพราะตรงนี้เป็น0หมดเลยนะคะ ไปจนถึง2ล้านตรงนี้ก็ต้องเป็น0นะหลัก3ตัวข้างหน้าต้องฟิกนะคะ แล้วหลักตรงนี้ปัดลงก็ต้องเป็นเลข4ใช่ไหมลูก999นะ ให้เลือกมาตอบค่ะให้หนูเลือกมาตอบเองเลือกมาตอบ3ตัวเนี่ย จำนวนตั้งแต่ 1,995,000 ไปจนถึง 1,999,999 เอามาเติมในนี้นะคะ ในช่อง3ช่อง แล้วก็จำนวนตั้งแต่2ล้านเอ็ดไปจนถึง 2,400,999 นะเอามาตอบได้หมดเลยนะคะ จบแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะต้องการให้ทำคลิปเฉลยอะไร หรือสอนเรื่องอะไรให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ